สวัสดีค่ะพบกับดิฉันกัญญพัฒน์จันวงศ์กับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมประจำวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่บุรพาจารย์วัดสารพานนิมิตรประจำปี 2566 ณ วัดสารพานนิมิตรค่ะ เวลา 17 นาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี 2566 โดยมีนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีณบริเวณเวทีกลางศาลากลางจังหวัดนครพนมค่ะ วันที่ 21 ตุลาคม 2566 เวลา 7:30 น.นายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีค่ะ วันที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 6:30 น.นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารนำเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลคณะครูและพ่อค้าประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ณ บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชค่ะ วันที่ 23 ตุลาคม 2566 เวลา 7:30 น.นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 โดยมีนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ วันที่ 24 ตุลาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกานายวัฒนศักดิ์เจียวิริยะบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมออกเยี่ยมพบปะและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมได้มอบเสื้อสำหรับใช้ปฏิบัติงานช่วงเทศกาลไหลเรือไฟให้แก่เจ้าหน้าที่ณอาคารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ จากนั้นเวลา 15 นาฬิกานายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day งานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟและแข่งขันเรือยาวประจำปี 2566 ณ บริเวณถนนสุนทรวิจิตรค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกานายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลและคณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองนครพนมร่วมพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานและพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2566 โดยมีนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีณบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดพระอินทร์แปลงค่ะ
ทราบถึงวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเผยแพร่และอนุรักษ์ไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขง 2. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมประเพณีการแข่งขันเรือยาวในลุ่มน้ำโขงและส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นการเพิ่มศักยภาพ ในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 3. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นให้เกิดความรักความสามัคคี และรักษาประเพณีให้คงอยู่สืบไป
สำหรับการแข่งขันเรือ
จากนั้นเวลา 13:30 น.นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครลำปาง ณ ห้องประชุมศรีวรขานชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ รายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และกลับมาพบกับดิฉันกัญญาพัฒน์จันวงศ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย